เอาละครับเนาะเอาผมยึดกระถางต้นไม้เดียวกับโอกาสพลาดทอง นะครับเอาละครับตอนนี้ก็2 ชั่วโมงกว่านะครับเดี๋ยวลุงมงคลนะครับจะออกไปทำธุระก่อนนะครับพอดีมีธุระด่วนอายิวเอาเก้าอี้นะครับ ไปนั่งตีดัมมี่เถอะนะครับว่า อิวนะครับ นะครับป้าซื้อขนมมาแล้วลุงแอบไปกินขนมนะครับเตรียมสาทุกคนยึดหมดแล้วลุงขอยึดนะครับเสาก็แล้วกันนะครับ เอาละครับนะเดี๋ยวใครจะขึ้นนะครับใครจะขึ้นนะครับเหลืออีก2,500นะครับ bye bye จ้านะครับยายมาแล้วนะครับเดี๋ยวลุงมงคลจะได้ออกไปทำธุระนะครับว่าจะกะคุยกันให้ถึง3 ชั่วโมงนะครับชดเชยเมื่อวานนะครับว่า นะครับไม่ได้ชดเชยเลยนะครับนะชีเจคุเกอร์หัวใจสามดวงโอกาสพาดทองโอกาสฉายทองนะครับไม่ใช่พาดทองนะครับทองฉายนะครับหัวใจ3ดวงขอบคุณมากนะครับสำหรับ FC ทุกคนนะครับเดี๋ยวลุงมงคลจะออกไปทำธุระก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณ FC ทุกคนแล้วก็สมาชิกทุกๆท่านนะครับมีสมาชิกนะก็กดใหม่เพิ่มนะครับว่า แอนเมสซิ่งนะครับสาวแห่งปราจีนบุรี นะครับนะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับสวัสดีครับนะก็อย่าลืมครับนะก็อย่าลืมไปติดตามนะครับว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไงต่อไปไอ้หมูตอนนะครับจะได้ออกจาก หมู่บ้านสี่กอหรือเปล่านะครับและก็พรรคพวกนะครับที่ ร่วมกวนนะครับร่วมกวนกันทำให้หมู่บ้านเขาเกิดความวุ่นวายนะครับ ส่วนมากก็มาจากต่างถิ่นทั้งนั้นนะครับมาจากต่างถิ่นทั้งนั้นนะครับเพราะไม่ใช่หมู่บ้านเขาอะนะครับไม่ใช่หมู่บ้านเขาเขาจึงทำความเสียหายให้กับหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งใจกลางหุบเขานะครับซึ่งมีจำเลยนะครับเป็นตัวปลุกปั่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงมงคลชาแนลก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ